สวัสดีครับ ก็ได้ยินใช่ไหมครับว่าเป็นเสียงที่ตกอกตกใจมากเลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นการวิ่งเรือของท่าเรือตลาดพลูนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะพาเพื่อนมาที่ตลาดพลูแหละ อ่า ตรงนี้ก็คือชมพวก เอ่อ ชุมชนตลาดพลูนะครับ ตลาดพลู สวัสดีครับ วันนี้จะพามาย่านตลาดพลูนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณเต็กเฮงครับ หมี่กรอบนะครับ กิมหลีนะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ อ่า หนังเรื่องหลานม่าที่เขาฉายทำเงินอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศเอเชียนทุกวันนี้เนี่ย เขาก็มี background ถ่ายบริเวณนี้นะครับ โจ๊กอาม่าครับ เจ้าเก่าท่าน้ำตลาดพลูนะครับ ว้าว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 ขาหมู นายตอง โอเค เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราจะรู้ว่าแหล่งนี้มีของกินอะไรเยอะแยะมากมาย วันนี้จะชิมอะไรเนาะสวัสดีครับ วันนี้พาเลาะตลาดสด ขายอาหารย่านตลาดเก่านะครับ ตลาดพลูครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามนะครับ เขาก็จะมีการขายของตรงใต้ตลาดนะครับ เราข้ามได้เลยไหมปะโอ้ my god ของกินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่า ย่านตลาดพลูเนี่ยเป็นย่านชุมชนคนจีนเก่านะครับ ก็จะเห็นคนจีนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอ้ ร้านใต้สะพานก็มีการเล่นหมากรุกกันเยอะแยะหมดเลยครับ แบดต่างๆก็จะมานั่งกันแถวนี้กันนะครับ ใช่ใช่ใช่ ระวังรถนิดนึงครับ Yeah. โอเค เอ่อ เออ good โอ้ คนรอคิวกันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้หมูแดง อันนี้ร้านขนม หาที่นั่งก่อน
ต้องรอแป๊บนึง
อ่ารอนิดนึงก็ได้ครับ ข้างในก็ได้ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็คือขนมนะครับ เป็นร้าน หมวยหลีไอติมไข่แข็ง โอ้ น่าสน น่าสนใจเนาะ อ๋อ อันนี้คืออร่อยมากๆ อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ ว้าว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  ของกินน่ากินมากมายเลยนะครับ ที่นี่ก็คือสถานีตลาดพลูนะครับ ก็จะเห็นตึกเก่านะครับ โบราณยังอยู่นะครับ มีขนมขายเต็มไปหมดเหมือนกันนะ เพื่อนๆครับ ที่นี่ก็คือสถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ พอดีตอนที่ผมมาถึงเนี่ย รถไฟผ่านไปพอดี ถ่ายไม่ทันครับ ดูบรรยากาศนะครับ เป็นตึกเก่านะครับ อ่า มันเป็นย่านธุรกิจเก่าของ ฝั่งธนบุรีนะครับ ตลาดพลูเนี่ย ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ตรงนี้ background หนังเรื่องอาม่าเขาก็มาฉายกันที่นี่กันแหละ มาถ่ายทำกันที่นี่นะครับ ตรงนี้เป็น จุด ที่เขานิยมมาเช็คอินกันนะครับ เห็นไหมครับความสวยงาม เอ่อ ตลาดพลูเนี่ยเป็น สถานีที่อยู่ระหว่าง วุฒากาศและก็วงเวียนใหญ่นะครับ ทีนี้กระแส ตลาดพลูเป็นกระแสที่กำลังแรงในโซเชียลนะครับ เพราะว่า ได้รับอิทธิพลอย่างมากเลยนะครับ จากหนังไทยเรื่องอาม่านะครับ ทราบว่านักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยชาวอาเซียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียเนี่ยเขาก็ชอบมา เช็คอินกันที่นี่นะครับ เขาเรียกว่าตามรอยอาม่ากันเลยทีเดียวนะครับ จังหวะผมไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะครับ กลิ่นไอ แห่ง อัตลักษณ์อาหารอร่อยนะครับ ก็ยังปรากฏอยู่นะครับ เมื่อครู่นี้กับผมก็ได้ทานบะหมี่น้ำอร่อยมากเลยทีเดียว อันนั้นเพื่อนผมก็ อยู่ตรงโน้นนะครับ เนี่ยครับดินแดน มนต์ขลังของ แหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครนะครับ แหล่งเมืองเก่า เออ ผมจะบอกว่าร้านจักสานร้านหนึ่งร้านตรงนั้นน่ะ จะเป็นร้านที่ มีของเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะผมซูมให้ดูนะครับ นี่ที่ตลาดพลูอ่ะ เป็นร้านที่จักสานได้ดีมากเลยนะครับ ครับ ที่นี่ก็คือสถานีรถไฟตลาดพลูครับ อันนี้โคไก่สุกี้นะครับ เจ้าหลีเหงจากเสาชิงช้าเขาก็มาเปิดที่นี่นะครับ นี่คือสถานีรถไฟตลาดพลูครับ เราไปทางไหนทางนี้ใช่ไหมครับ เมืองไทยนะครับ ของกินเยอะแยะไปหมดเลยครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมยังมองว่าตลาดพลูเป็น แหล่ง ท่องเที่ยว ย้อนอดีตได้นะครับ เพราะว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเท่าไหร่ มันเหมือนยุคสมัยพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สามเอ็ด สามสอง ประมาณนั้นนะครับ ในแหล่งอื่นๆนะครับ เพราะมันยังเป็นคงความ เอ่อ การดำรงชีวิตอะประชาชนหรือว่าชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมว่ามันไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ นะครับ ตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าแยกตลาดพลูกัน ตรงใต้สะพานลอยนะครับ ก็จะมีแผงขายของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค โอ้โหเกี๊ยวซ่าตอนที่ผมไป ยังไม่หมดยังตอนนี้ขายดีมากเลยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่าเราขอยุติกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปตลาดพลูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบแบบนี้นะครับ ผมถ่ายคลิปแบบเรียวนะครับ ผมไม่ได้มีกลับไปแต่งใหม่ ถ่ายเสร็จผมก็ลงเลยนะครับ ไปไหนแวะไหนก็จะลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเผื่อเป็นบันดาลใจให้เพื่อนๆอยากจะตามมาดูมั่งนะครับ ถ้าไม่ตามมาก็ช่างเพื่อนแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ว้าว คลินิกเพศสัมพันธ์นะครับ โอเค เห็นไหมจะปิดยังไม่ปิดเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม